ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆ มาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์ Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นของปูนซีเมนต์ไทยนะคะ หรือว่าชื่อย่อในตลาดหุ้นว่า SCC ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ เก็บปูนใหญ่ดักกำไรฟื้น หลังมีเสียงเชียร์จากโบรกเกอร์บางสำนัก หุ้นบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือว่า SCC ซึ่งเรียกในหมู่นักลงทุนว่าหุ้นปูนใหญ่ก็พุ่งทะยานขึ้น จนโดดเด่นนำตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา นักวิเคราะห์หลักทรัพย์โบรกเกอร์บางแห่งประเมินว่าหุ้นปูนใหญ่จะได้รับอานิสงส์จากค่าเงินบาทที่อ่อนตัว โดยสินค้าที่ส่งออกต่างประเทศจะได้รับเป็นเงินดอลลาร์ แต่เมื่อแปลงเป็นเงินบาทแล้วจะมีรายได้มากขึ้น ส่งผลให้กำไรเติบโตขึ้น ราคาหุ้นปูนใหญ่ซึ่งเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆมานาน ดีดตัวขึ้นแรงในวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยมีแรงซื้อไหลเข้ามาหนาแน่นผลักดันให้ราคาปรับตัวขึ้น ตั้งแต่เปิดการซื้อขาย ก่อนจะปิดที่ 379 บาท เพิ่มขึ้น 13 บาท หรือเพิ่มขึ้น 3.55% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 4,270.37 ล้านบาท และเป็นหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับหนึ่งประจำวัน ในรอบ 12 เดือน ปูนใหญ่เคยสร้างจุดสูงสุดที่ 440 บาท แต่ปรับฐานลงและตลอดครึ่งปีแรก เคลื่อนไหวระหว่าง 355 ถึง 390 บาทเศษ และไม่เคยแตะระดับ 400 บาท ส่วนหนึ่งเกิดจากผลประกอบการไตรมาสแรกชะลอตัวลง ผลประกอบการปูนใหญ่หลายปีที่ผ่านมากำไรเติบโตต่อเนื่องโดยปี 2562 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 322,014.28 ล้านบาท ปี 2563 กำไรสุทธิอยู่ที่ 34,143.87 ล้านบาท และปี 2564 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 47,173.99 ล้านบาท แต่ไตรมาสแรกปีนี้มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 8,843.52 ล้านบาท ลดลงจากระยะเดียวกันของปีก่อนที่กำไรสุทธิ 14,913.96 ล้านบาท กำไรไตรมาสแรกที่ลดลงเป็นผลมาจากธุรกิจเคมีคอล มีผลประกอบการที่ลดลงเนื่องจากว่าราคาต้นทุนวัตถุดิบเคมีคอลที่นำขึ้นสูงขึ้น และทำให้หุ้นปูนใหญ่ลดความน่าสนใจลง โดยราคาแกว่งตัวในกรอบแคบๆ แม้ช่วงต้นปีตลาดหุ้นจะคึกคักก็ตาม อย่างไรก็ตามปูนใหญ่ยังเป็นหุ้นที่นักลงทุนสถาบันจะต้องซื้อไว้ติดพอร์ต โดยเฉพาะกองทุนที่ลงทุนโดยอิงกับดัชนี 50 หรือดัชนี 100 เพราะปูนใหญ่เป็นหุ้นขนาดใหญ่มีน้ำหนักในการคำนวณดัชนี ปัจจัยพื้นฐานดี จ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอตามผลประกอบการ ค่า P ต่อ E ratio ปูนใหญ่อยู่ที่ 11.06 เท่า อัตราเงินปันผลตอบแทน 4.88% ซึ่งถือว่าสูง และเหมาะสำหรับการถือเพื่อการลงทุนระยะยาว เพียงแต่ผลประกอบการไตรมาสแรกที่ทรุดลง ทำให้นักลงทุนลดความสนใจลง และยิ่งต่างชาติหันมาลดน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นไทย โดยทยอยขายหุ้นออก ปูนใหญ่จึงตกเป็นเป้าหมายในการขายของต่างชาติ แต่ปูนใหญ่ยังเป็นหุ้นยอดนิยมของนักลงทุนรายย่อย ที่พร้อมจะถือลงทุนในระยะยาว โดยมีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยถึง 57,316 ราย ถือหุ้นรวมกันในสัดส่วน 66.22% ของทุนจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ KTBST จำกัด เพิ่มออกบทวิเคราะห์ชิ้นล่าสุดเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ให้ราคาเป้าหมายหุ้นปูนใหญ่ที่ 440 บาท ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า จำกัดเคยออกบทวิเคราะห์เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา กำหนดราคาเป้าหมายหุ้นปูนใหญ่อยู่ที่ 460 บาท หุ้นปูนใหญ่กลับมาสู่ความสนใจของนักลงทุนอีกครั้ง หลังเมื่อวันศุกร์ถูกจุดพลุไล่ราคา และเป็นหุ้นที่โดดเด่นนำตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งแม้ราคาจะปรับตัวขึ้นแรง แต่ยังห่างไกลจากราคาเป้าหมายที่โบรกเกอร์ประเมินไว้ ถ้าไตรมาสที่ 2 ผลการดำเนินงาน หรือว่าผลประกอบการปูนใหญ่ฟื้นตัว ราคาหุ้นก็อาจกลับสู่ขาขึ้นเต็มตัวในรอบใหม่ แต่ราคาบนกระดานขณะนี้ เมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานนักลงทุนระยะยาว คงทยอยกันเข้าไปช้อนเก็บปูนใหญ่แล้ว ใครถือเงินสดไม่รู้ไปพักไว้ที่ไหน นำไปพักไว้ที่หุ้นปูนใหญ่น่าจะปลอดภัย และมีปันผลดีล่อใจอีกด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น SCC จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ